ดีครับ ผมกรร้าน KN เจลบัตเตอร์นะครับ อันนี้ก็มาส่งงานเจ้า Kriss Vcctor นะฮะ V สอง นะครับ mod by KN เจลบัตเตอร์เนาะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งอัปเกรดนะครับ ไม่เน้นแรงนะครับ แต่ว่าให้เป็น speed สูงๆขึ้นมาหน่อยนะครับนะ ตามงบนะครับนะ ก็มีอะไรบ้างครับ มีมีเฟืองนะฮะ สิบสามต่อหนึ่งนะครับ มีบอร์ดนะครับ มีบอร์ดหนึ่งตัว มีมอเตอร์ มีลูกสูบนะครับ มีสปริง แต่ตัวนี้ใช้สปริง หนึ่งจุดสอง นะครับนะ อ่า แล้วก็ อ่า H P S เนี่ย ก็คือเท่าเดิม standard โรงงานเลยครับ H P S เนาะ แต่ทำให้มันกระชับขึ้นนะครับ แล้วก็ยิงเร็วขึ้นเนาะ นี่ครับก็ประมาณนี้เลย สติกเกอร์นี้พอดีที่ร้านเหลือก็เลยติดให้ฟรีๆนะครับนะ เอาใจลูกค้านะครับนะ เขาก็เสียตาเสียเงินเพื่อมาแต่งกับร้านเราแล้ว ไว้ใจร้านเราก็จัดให้ครับนะ แล้วก็มีการโยก อ่าปกติสายแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะใช่ไหมฮะ ผมโยกเป็นการใส่พานท้าย แล้วก็เอาสายแบตมาไว้ที่นี่นะครับ เป็นปลั๊ก เอ็กซ์ ที สามสิบ เนาะ แล้วก็ให้เป็นแบตเตอรี่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับนะ เป็นแบบนี้นะฮะแต่จะเป็นของใหม่ อันนี้เป็นของที่ร้านนะ test แต่ว่าผมจะให้เป็นของใหม่ไปนะครับนะ โอเค ก็เจลไฟฟ้าของ Kriss ก็จะประมาณนี้เลยครับนะ เดี๋ยวเราจะมา test F P S แล้วก็การยิงต่างๆเนาะ เกี่ยวกับเจ้าตัวนี้นะครับนะ ก็มีคนอยากรู้รีวิวเหมือนกันว่าตัวนี้มันจะยิงได้ rate เท่าไหร่นะฮะ ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าสามสิบ นะ ที่ผมเล็งๆคิดๆไว้นะ แล้วก็มีอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับ pop up เนี่ย pop up ก็คือใส่ตรงนี้ ก็สามารถเอาหกเหลี่ยมหมุนเข้าหมุนออกได้เลยนะครับ ถ้าลูกมันเหินแสดงว่าเราปรับกดลงเยอะนะฮะ ให้เราคลายนะ แต่ถ้าลูกมันทิ่มหน้าลงมากเกินไป ให้เราหมุนเข้านะครับนะ โอเค เดี๋ยวผมใส่แบตเตอรี่ก่อนนะ อ่ะใส่ปุ๊บใส่แบตเตอรี่นะฮะ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่แล้วเราก็เสียบปลั๊กนะฮะพอเสียบปลั๊กมันจะมีเสียงบอร์ดนะครับ อ่ะเสียงบอร์ดจะดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะฮะ โอเค แล้วก็ เก็บสายไฟดีๆนะฮะ อ่าพับพับเหมือนผมก็ได้ แล้วก็หยอดพานท้ายลงไปนะฮะ เลยพานท้ายก็ปรับระดับได้ปกตินะฮะ นะ หรือว่าจะไปเปลี่ยนพานท้ายใหม่ก็ได้นะครับนะ แล้วก็ระบบก็จะมีมี safe นะฮะปกติ semi อ่าอันนี้ชุดละสามนัด auto อ่ามันก็ลั่นเร็วๆกว่าปืนปกติเยอะครับ นะ โอเคเดี๋ยวมาดูขนาดลูกนะฮะ ขนาดลูกที่ผมแช่ คือ Kriss อ่ะ คืออย่างนี้ Kriss มันจะเป็นปืนที่แบบปืนเจลไฟฟ้าที่แบบ โคตรใช้ลูกแบบ เป๊ะๆอะครับนะ นี่ฮะ เจ็ดจุดสาม มิลเวลาเราแช่ลูกอ่ะเรากะเวลาแล้วเราก็เอาลูกอ่ะมาวัดดูนะให้มันได้ เจ็ดจุดสาม มิลแบบที่ผมบอกนะ นี่เลยนะถ้าจะยิงตัวนี้นะครับมีโปรแกรมเรียกกระสุนไว้เองนะฮะนะหนึ่งวินะครับเพราะว่า ทำไมถึงเรียกหนึ่งวิแต่ถ้าเราไปทำสามวิอย่างเงี้ยแล้วกระสุนเนี่ยมันคาอยู่ใน ในรางอยู่แล้วใช่ไหมพอเราไปปุ๊บดันเข้าไปเงี้ย เนี่ยกระสุนมันดันเนี่ยดันตืดอย่างเงี้ยเรามันทำให้เฟืองตรงนี้รูดนะครับนะ อ่ากรณีแล้วอย่างนี้แก้ไขยังไง ก็เวลาใส่ให้เอียงครับ อ่าแม็กสองให้เอียงนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวเราวัด Fps ดูก่อน ว่าจะได้เท่าไหร่จริงๆได้ standard โรงงานเลยนะครับนะไม่ได้ถ้าอยากได้แรงกว่านี้ก็อัดสปริงเข้าไปนะครับนะแต่ผมว่าพอแล้วแหละ สายสนามเนาะ สองสามสี่ สองสองศูนย์ สองสอง สาม สองสามสาม ก็เนี่ยครับ standard โรงงานเลย ประมาณนี้เลยแล้วลอง full auto ดู เนี่ยครับก็เนี่ยได้ถึงสองสี่นะ full auto นะ เนี่ย ก็เนี่ยฮะเดี๋ยวยิง test ระบบก่อนนะอันนี้ผมปรับเป็น semi นะ อ่าชุดละสามนัด แล้วก็ full auto เนี่ยฮะก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวแม็กสองนะติดขัดในรังเพลิงแสดงว่ากระสุนคุณเล็กไปครับนะ ให้โฟกัสดูที่กระสุนกับเป้านะฮะนะ ก็เนี้ยคือลูกค้าไปแช่ เจ็ดจุดสามไหมแล้วก็ตั้ง hop ดีๆนะค่อยๆตั้งนะไม่ต้องกด ตับปรับทีละนิดทีละนิดนึงแล้วก็ยิงดูทีละนิดนึงแล้วก็ยิงดูอ่ะ เอาแล้วมันเร็วแล้วเนี่ย ชุดละสามนัด full auto หมดครับก็เอาจริงแล้วก็ผมแนะนำให้ไปเล่น semi นะแล้วก็ไปเล่นในสนามอ่ะกับเพื่อนอ่ากับเพื่อนๆก็ไม่ต้อง full auto ขนาดนั้นก็ได้ครับเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เล่นด้วยนะครับนะ ก็ คือสุดจัดนะครับสำหรับผมก็ถือว่าดีแล้วนะ สำหรับประมาณ rate ยี่สิบห้าถึงสามสิบประมาณเนี้ย เอาแล้วแหละแล้วก็แบตก็ไม่ได้ร้อนเร็วนะฮะ ถามว่าร้อนไหมก็ร้อนหน่อยๆแต่มันไม่ได้ร้อนแบบ รับไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ ก็เสร็จแล้วครับก็ส่งงานแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ